เราเรือครับไปไหน ไปล่ะ ฮะ มีกล้อง เรือไผ่เปิ้ลอ่ะ เมื่อวาน ยกแค่หออ่ะ
อืม
ร้อยกว่าเที่ยวอ่ะ
ตัวครูบาอีกอะ ว่าไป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 หมดแล้ว เอารถมาจอดครูบาไปซื้อ เครื่องดื่มเลยครับ
ไปสวนเมื่อกี้อะตอนเข้ามา เกียร์ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เบรกมือน่าจะไปได้ดึงไว้แล้วนะ
จะไปก่อน
มันหนุนอยู่ในป่าแบบนี้
กะที่ ที่ไหนครับ
เพิ่มใจอ่ะอ๋อคนนี้ใจนะต้องหาคุณถาม
ไปไหน งวดก่อนอ่ะได้เหือแล้วคงค้ำเมีย
เอ็ม อ๋อไปอ่ะ
ห้างนี่เหมือนเดียวเนี่ยครับครูบา
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนุนขอห้าสายท่านนาย
เนี่ยจุดบริเวณบนสันเขานะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ป่าแม่สารทั้งหมดนะต้องนั่งเรือมาแล้วก็ต้องเดินเท้าเข้าไปครับ ตอนนี้กำลังเราทั้งหมดยังอยู่บน ทั้งอาสาสมัครของมชทั้ง หน่วยป้องกันนะฮะแล้วเจ้าหน้าที่ของเทศบาลรวมทั้งให้เดินเท้ามาโอ้โหมันไกล ถ้าเดินจากไอ้แถวบ้านกลางนั่นนะ บางทีเราพอ พออย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับไกล ว่าเขาก็ตักขึ้นขึ้นไปขึ้นไป